สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ วันนี้มาสามหน่ออีกแล้วครับ
<laughs>
วันนี้เราจะไปกันที่คลองอะไรไม่รู้อะยังจำชื่อไม่ได้เลย
ไม่รู้ชื่อคลองวันนั้นสุ่มๆมั่วๆไป
เป็นคลองลึกลับที่อยู่ใกล้กับคลองเจ้าคลองสาขา
เป็นคลองย่อยเปิดดูจาก map เปิดดูจาก
เป็นคลองย่อย
map เอา
ใครสนใจแมปอยู่ใต้ลิงก์เอ้ยลิงก์มันอยู่ใต้คลิปนะ
ลิงก์อยู่ใต้คลิป map อยู่ใต้ลิงก์ลิงก์อยู่ใต้คลิป
โอ้ ไปเลยครับ นี่ออกจากเซเว่นครับ
โอ้โห
เลี้ยวซ้าย ไปเรื่อย
200 ปี
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ถนนรัตนโกสินทร์
ตรงไปจะไปลาดกระบังนะครับคลองชวดใหญ่ซอย6
คลองชวดใหญ่
อ๋อคลองชวดใหญ่ซอย6นี่แหละครับสภาพหมายเอ้าผักตบชวา
น่า ตู้น้ำ
เฮ้ยโอ้
หายเฮ้ยได้อยู่มีว่างอยู่ดีเลย
โล่งพอดีเอาชิดๆหน่อย
ได้ เดี๋ยวไปดูกันครับ ภาพหมาย วันนั้นเรามาไม่มีขยะนะครับเรามารอบนี้เจอขยะอีกแล้วเนี่ยครับ ทำไม เขาให้มาตกเนี่ยครับทิ้งกัน โอเคครับตอนนี้สภาพหมายนะครับ แบบนี้เลย แต่ว่าเราเตรียม
พอกลางเสร็จฝนก็หนัก
ใช่เราเตรียมนี่ครับผ้าใบ กันฝน เฮ้ยแล้วหนักหนักกว่าเดิมจริงนะเนี่ย
หนัก หนักอะไรทีเนี้ย
ว่าจะไปปักเบ็ดกันนะครับ เดี๋ยวปักคงปักใกล้ๆแถวนี้ก่อนเป็นเบ็ดธงครับผม อันนี้ผมเหลาเองครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไม้ไผ่ อันนี้ไปซื้อมาลำประมาณ10 กว่าบาท สวยๆเลยตาเบ็ดเป็นจีนุเบอร์3ครับผม จีนุเบอร์3แบบเรืองแสงนะครับของร้านสเลเยอร์นะครับผม แล้วก็สายพอดีหาสาย แต่ก่อนนี่เราใช้สายเล่นว่าวอ่ะ เราไม่มีเราหาซื้อยากเราก็เลยใช้สาย PE ของ Slayer ไปเลยนะครับผม PE 0.8 นะครับผม ทั้งหมดมีแค่10 คันครับ เหยื่อที่ใช้อะไรครับพี่เบียร์
เราลองสองอย่างนะวันนี้มีกุ้ง แล้วก็ไส้เดือน
อะไรอ่ะเสียงอะไร มีอะไรสะกิดสะกิดแล้ว โอเคเดี๋ยวไปลองกันนะครับกุ้งเป็นกุ้งกุ้งขาวที่ทำผัดกะเพรานั่นแหละนะครับเอามาหั่นชิ้นแล้วก็ลองใช้ดู
ขาว ลองดู
แล้วก็มี
ไส้เดือน
ไส้เดือนพี่เบียร์ซื้อมานะครับ
อ้าว
โอเคพี่แอร์ก็จะนั่งชิงหลิวนะครับวันนี้พี่แอร์นั่งชิงหลิวคนเดียวเลย
กลางสายฝน
แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นธุระจัดการหาเสบียงให้พวกเรานะครับ
ได้เปล่า
<laughs> วันนี้บัลลังก์ของผมก็ยกเป็นแท่นประจำการนะครับ
วันนี้เราจะมา
กองอำนวยการ
ผ่อนคลายหน่อยเพราะว่าฝนมันตกด้วยแล้วก็
ผ่อนคลาย ใช่
เหงาเหงา
เงาเงา <laughs> อยู่บ้านไม่ชอบอยู่บ้านกันนะครับผม เดี๋ยวไปดู
ออกมาทำไมเปียกฝน
เดี๋ยวผมจะไปปักเบ็ดธงกับพี่เบียร์นะครับผมเดี๋ยวเซ็ตอุปกรณ์เตรียมเหยื่อก่อนนะครับผม
โอเค
ลองดูกันครับว่ากลางวันเราจะได้กินปลาอะไรบ้างนะครับสำหรับหมายนี้
ปลาที่เราซื้อมาเตรียมไว้
เบ็ดธง นี่คันหนึ่งนี่คันหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนู้นอีก3แล้วก็เดี๋ยวไปฝั่งนู้นอีก ย้อนวัยกันครับวันนี้ กลับมาเป็นเด็ก
มีดเนี่ย
ไส้เดือนไม่เป็นไรผมใช้เด็ก ไส้เดือนนะครับผม ตาเบ็ดจีนุ เพอร์3ครับ โอ้เดียนมีดินมีดิน หมายนี้มีปูนานะครับผม มาเด้อมาเด้อ ตรงนู้นไม่ได้เนาะลกเดี๋ยวเอาตรงมุม
อืมเอาตรงนี้ดีกว่า บาย
ดีครับมีพี่เบียร์ช่วยเป็นตากล้องให้ ช่วยกัน ไปแล้วครับสองหลังแล้ว
ไปกันต่อ
ความหวังของเราครับวันนี้
<laughs>
ฝั่งนี้ลองไหมพี่เบียร์ ไม่น่าเนาะ
ไม่น่า ไม่วันไหนที่เอาฝั่งนั้น
เอาในคลองดีกว่า
เออ
เดี๋ยวเอาใกล้ๆ ใกล้มากเสียงดัง
เสียงใครครับ
เสียงใครก็ โอ้หมายสวยมากครับ อันนี้ลองกุ้งแล้วกันนะ
อืม
กุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ มาลองดูว่า กินไหม
ไม่ต้องตีน้ำนะ
ของเงียบๆบ้างใช่ไหม
อืม เออเออ
โอเคอันนี้พี่เบียร์บอกว่า ไม่ต้องตีน้ำนะครับ
อะไรจะหมาเท่ากัน
ไส้เดือนครับ
เอาตามสูตรเลยครับอันนี้ ลงน้ำไหมครับ
คือยังไง
โดดลงอ่ะ <laughs> ลื่นลื่นลงอ่ะ
ตีเบาๆแล้วกัน
หมายถึงจะลื่นลงน้ำนะ
อ๋อ
คนอ่ะ
ส่วน
เข้าไปข้างใน
เอามาทางนี้เหรอ
อืม
ไหนแม่ครับ อย่างนี้นะ
เออเอองั้นแหละ
ไปแล้ว5ครับ อีก5ต่อไปเป็นกุ้งครับโอ้หมายที่ปักต่อเนื่องได้เลยอ่ะ
อืม เนี่ยตามกิ่งไม้เนี่ยเออ โอเค ซักเกอร์ติดทำไงครับ
งงดีครับ ก็งงเหมือนกันนะครับ ถ้าจะกินทุกอย่างขนาดนี้
กินยันเบ็ดธงอ่ะ กุ้งอ่ะไส้เดือน
กุ้ง
ประชันกันเลย
โอเค เดี๋ยวกุ้งทางซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ โอเคอันนี้กุ้งครับ ต่อไปเป็นไส้เดือน ซักเกอร์
ใช่เหรอ
อีกสองคันครับ อีกสองคัน อีกสองหลัง โอ้ ฝั่งเดียวพอ ฝั่งนู้นมันไกลครับขี้เกียจอ้อม
วางไว้แนวไม้อ่ะคิด แนวเดียวกับไม้อ่ะ
อ๋อแนวเดียวกับไม้ เรียบร้อยครับ
โอเค วันนั้นเรามาคลองนี้ไม่มีผักตบเลยนะ
ใช่วันนี้ไม่รู้มาไหลมาจากไหนครับ
โห วันนี้มีเยอะมาก
แต่ก็
แต่ที่หมายหน้าที่เราตกก็ไม่มีก็ยังถือว่าโอเค
ตรง เดี๋ยวเรามา เดินยามเบ็ดกันประมาณ
รอ
กี่โมงเนี่ย
สัก2 ชั่วโมงค่อยมาดู
พี่แอร์ ดูพี่แอร์ครับ ยอด เรียบร้อย
โอเคนะครับ
ขี้เกียจเดินไปฝั่งนู้นไกล
เต็นท์ชั่วคราวใช่ไหมอันนี้ นี่ก็เป็นมือหลิว น่าจะเป็นหนึ่งเดียวของวันนี้ใช่ไหมครับ
เฮ้ย เดี๋ยวก็มีคนตาม
เกม
พอดีผมมาหา จะช้อนปลากิมเพื่อมาทำเหยื่อปลาช่อน แต่ปรากฏว่าไส้เดือนที่เรา ปักไว้อะครับ มันมีอาการกินนะ เดี๋ยวมาดูหลังแรกก่อน ข้างตรงสันเขื่อนตรงเนี้ย ตรงประตูน้ำนะครับ มันกินนะ แต่ว่าอาจจะเป็นปลาเล็กครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ เห็นไหมโผล่เลยตัวเบ็ดโผล่เลย มันอาจจะเป็นปลาช่อนตัวเล็กอะไรเงี้ย เพราะตาเบ็ดเราใช้เบ็ดใหญ่เลย ไม่เป็นไรครับลุ้นใหม่
ยังพอมีหวัง
พอมีหวังคือกินแล้วแหละ อย่างน้อยก็รู้ว่ามีปลากินอ่ะ โอเคมาดูอีกหลังนึงครับ หลังนี้นี่รู้สึกจะกิน เบ็ดตวัดเลย ครับ แบบนี้เลย
อืม อ๋อโอเค
แล้วก็เหยื่อไม่มีแล้วเหยื่อหายไปเลย แสดงว่ากินมีตัว
ถ้ามีตัวก็ต้องได้ตัว
ต้องมีสักดอก
อืม
แต่ถ้ามันตัวเล็กก็อาจจะไม่ได้ตัวมันนะ โอเค
ไป
ไปดู ไป ยำอีก8หลังอีก8คันครับ นี่จะเอาไปช้อนปลากิมใส่
อืม
เบ็ดธงซะหน่อย ตกชิงหลิวก็เงียบเลย <laughs> อากาศแบบนี้ครับครึ้มๆแบบนี้
ฟ้าปิดนะ
หลังนี้นิ่งเลยกุ้งครับ
มีป่ะมีงั้นเอาเปลี่ยนเลยก็ได้
เปลี่ยนเลยเนาะ
อืมเอาอะไรที่มีความหวังไว้กัน
ขาวจั๊วะเลย
ครบ
<laughs> ปลาที่นี่ไม่รู้จักกุ้ง <laughs> ไม่กินกุ้งเลย เปลี่ยนเป็นไส้เดือนครับ เดี๋ยวผมจะลองเกี่ยวเป็นแบบสมัยที่ผม ตกแล้วกันผมจะเกี่ยวแค่นี้ นะตอนที่ผมปักเบ็ดธงตามทุ่งนาเกี่ยวแค่นี้เองครับ ลองดูนะ อันนี้คันที่3นะครับ ไส้เดือนยังอยู่ ไม่เป็นไรก็เปลี่ยน อันนี้ดูอาการ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
มันลากเข้าไป
โอ้ อาจจะกินนะครับแล้วก็สะบัด กินวิเบียร์กินสะบัดนี่ไง
อืม เดือนไส้เดือน
ไส้เดือนไส้เดือนมีลุ้นไส้เดือนมีลุ้น
นี่ ถุงไส้เดือน
เอา โอ้โหไอเราก็ โอ้ตรงนี้ เฮ้ยกุ้งทำไมโผล่อย่างนั้นน่ะ น้ำมันลดเหรอ เฮ้ยพี่ มีลุ้นป่ะ เฮ้ยเอ้า เฮ้ยปลาติดนะเนี่ย
เออสะบัดนะเนี่ย
โอ้ ปลาติดนะถ้าเป็นอย่างนี้คือปลากินนะครับโอ้แต่เราไม่ได้ยาม
ใช่ใช่ มาไม่ทัน
โอ้กุ้งกินนะครับ
ต้อง
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไส้เดือนก่อนละกันเพราะว่าไม่ได้ติดกุ้งมาด้วย
เออมันไม่ขึ้นมาหรอก
อุ้ย มีลุ้นมีลุ้น
ได้
ไส้เดือนกันไส้เดือนกัน ได้ลุ้นได้ลุ้น
สะบัดจนขึ้นมาครึ่งคันนี้มีไซส์นะ ใช่ไหม
โอ้เสียดายว่ะ
ไปต่อไปต่อแต่ยังมีลุ้นอีกทั้งวัน
อันนี้ลอยเลย
เฉียงอีกแล้ว
อันนี้กุ้งเหมือนกันครับแต่ลอยอยู่ข้างบนเลยเดี๋ยวปักเลยให้ลึกกว่าเดิม
เออให้ลงลึกเลย
ใช้กุ้งเหมือนเดิม
อันนี้
อันนี้ใช้กุ้ง
ลองไว้ลองไว้ ก็มีอาการสามคัน
สามคันสามคัน เฮ้ยคันนี้ติด คันนี้ติด <laughs> ปลานิล โอ้เอาสำเร็จครับสำเร็จ
<laughs>
โอ้ปลานิลนะครับปล่อยนะครับตัวเล็ก
เออแต่เออ
แต่ก็สำเร็จแล้วนะ
เออ ถือว่าโอเค
ปล่อยครับ เหลืออีก2คันเฮ้ย
เฮ้ยมันตึงอันนั้นอะ
แหม ยังมีแต้มโชว์นะครับผม เฮ้ย
จะไปแล้วล่ะนิ่ง
น่าจะโดนผักตบ เฮ้ยแต่เหมือนมี การ ต้องกดคันให้ต่ำลงก่อน
อืม เพราะลมมันแรงอะมันก็พัดผักตบได้อยู่
มาปลาช่อนปลาช่อน ตามหาปลาช่อนครับ หมดแล้ว
นี้ลอย
ลอยเป็นกุ้ง
ลงมาอีกลึกหน่อยก็ได้คิด ได้เหรอ
หมอเหรอ เฮ้ยคันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราใส่อะไรอ่ะ โอ้ใหญ่มากครับ ได้แล้ว
ไม่นู่นไง
อ้าว เก็บก่อนอันนี้ผมใช้ ไอ้ขวดตับเลย เดี๋ยวไปยามอีกนี่เพิ่งยามหลังแรกที่เราเกี่ยว นะครับก็คือมีปลากิมกับกุ้ง
เฮ้ยโอ้ยหมานว่ะ
ได้แล้วครับ
มาแล้วครับมันก็ได้แล้ว
นี่นะครับตาเบ็ดจีนุโดนจนได้ครับเบ็ดธงสำเร็จแล้ว
เพชรนี้
สรุปสำเร็จกับ ปลากิมนะครับพี่เบียร์นี่ก็กินปลากิม แล้วคันส่วนคันไหนที่ยังไม่กินอ่ะไม่ติดเลย
แสดงว่าต้อง
ก็คือไม่มีอาการ
เป็นลูกปลาต้องเป็นเหยื่อสด
ใช่ โหเนี่ยครับ
เฮ้ยไซส์โอเค
สุดยอด สุดยอดโอ้คันนี้แบบวุบวุบวุบเลย เดี๋ยวต้องไปหาเหยื่อเพิ่มแล้วครับผม มันแล้วพี่เบียร์
ชีวิตวัยเด็กกลับมาเลย
ระวังรถนะ
เห็นแล้ว
ข้างหลัง ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยได้พี่ ไปครับเดี๋ยวไป ปักเบ็ดกัน โอ้พี่เบียร์ ออกไม่ได้ นี่ใช้ปลากิมตัวใหญ่นู่น
ใหญ่ๆปลาใหญ่ป่ะครับ
หวังว่าครับเพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นใหญ่เหมือนกัน โอเคครับ
โอ้วิ่งเล้าด้วยอะ
ดีนะดูก่อน แสดงว่ากินครับกินแต่ยังไม่ได้ตัว กระดี โอ้กระดีไซส์เนี้ย
อืม
ใช่เลย
นี่ถือว่าโอเคนะ ด้วยบรรยากาศอย่างนี้แล้วด้วย ฝนเริ่มลงเม็ดน้ำ <laughs> ตรงที่เดิมแหละคิดว่าน้ำไหลตรงนี้ ไปนะ
เอา
มา
โอ้โห
ครึ่งชั่วโมงพอแล้วลุ้นกัน
ได้ เอาเรือมา แล้วเขาจะไปไหนวะน่ะ ทะลุไปได้เหรอ
ได้ยกใบพัดไง ซิ่งซิ่งแล้วก็ยก นั่นไง โอ้โหไม่ยกด้วย
โคตรโหดอ่ะ ปลาช่อนกำลังจะกินเบ็ดสะดุ้ง แตกหมด <laughs> ตอนนี้เชฟหมีนะครับเชฟหมีกำลัง เตรียมเตาครับพวกเราจะย่างปลากันเลยนะวันนี้ ย่างปลาที่ตกกันได้นะครับ ทำกับข้าวกินกันครับ
ผ่านมา
ปลาหมอตัวใหญ่ก็จะเป็นงานของ เบ็ดธงนะครับแล้วก็ปลาช่อน แล้วก็มีตัวนี้พวกปลานิลจะเป็นชิงหลิวของพี่แอร์นะครับ
ผลงานของสองคนนะ
อ๋อ
เฮ้ยทำดีป่ะวะเนี่ย
ทำเดี๋ยวเรา
ผลงานรวมผลงานรวม
จะย่างเขาเรียกย่างเกลือเหรอย่างเกลือหรือเผาเผาบ้านๆนะครับส่วนตัวไหนเล็กเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยเลยนะครับอย่างประมาณนี้ปล่อย
ใช่ใช่ บ้านๆนะ
โอ้ย ไม่หลุดมือ
วันนี้มือสั่นตลอดเลยอ่ะ
หิวอะไรนะ ตัวเล็กๆปล่อยนะครับ อันนี้พอเนาะ
อืมเอาแล้ว
อันนี้ได้ทำกินกันครับ3 คน ปลาช่อนขออนุญาตทำกินเลยนะครับเพราะว่า <laughs> ไซส์นี้ก็กินได้แล้วนะครับกินได้แล้ว
ได้แล้ว โอ้ยช่อนนาก็ใส่นี้แหละ
ใช่ ช่อนธรรมชาติ โอเคครับเดี๋ยวทำก่อนนะครับปลาหมอปล่อยเนาะ
มีใครกินว่าไม่กินผมก็ไม่กิน
ไม่กินเนาะปลาหมอปล่อยนะครับ โอเคเหลือปลาทั้งหมด5 ตัวครับผม กิน 3 คน
โอเค ไป
เดี๋ยวผมขออนุญาตทำก่อนนะครับ กุ้งเหยื่อปลาไม่กินครับคนก็เลยเอามากินแทน <laughs> พี่แอร์ก็ทำหน้าที่ต่อไปพี่แอร์ ลุกไม่ได้นะครับผมถ้าลุกแล้ว ล่มจมแน่นอน ร้อยครับผมหมายนี้ตอนนี้เวลา บ่าย 3:30
อืม
โอ้โหกลับเร็วอีกแล้ว
ใช่
ไม่เร็วได้ไง
ใช่
ฝนไล่
<laughs> เปียกทั้งวัน
<laughs> วันนี้เมียไม่ได้ตามนะครับผม <laughs> แต่ว่าคือเราอิ่มแล้วอิ่มอกอิ่มใจอิ่ม
<laughs> เห็นใจ
อิ่มปลา
ท้อง อิ่มปลาโอ้โห
คอนเทนต์ก็สำเร็จไปได้ดี
ใช่ สุดยอดครับ
ๆยอด
ยอดสุดยอดก็ได้น้อยตัวแต่ก็ถือว่ามันกินตามที่เราปรับเปลี่ยนเนาะ
เออ
พอช่วงเช้าเรามาเราลงไส้เดือนกับกุ้งสด
กุ้ง
ปรากฏว่าก็มีลุ้นแค่กุ้งเนี่ย
มีกุ้ง
ตัวหนึ่งที่มันหลุดขึ้นมา
ใช่
บนเชือกเลยนะครับบนสาย PE เลยแสดงว่ามีปลาใหญ่กิน นะอาจจะเป็นปลาช่อนปลานักล่านี่แหละเพราะว่ามันสะบัดค่อนข้างแรงนะครับเหยื่อเลยหลุดขึ้นมาเลย
สูงมาก
ใช่ พอหลังจากที่ยามรอบ2รอบ3ก็
เงียบ
เงียบเลยก็เลยเปลี่ยนย้ายมาฝั่งนี้
เปลี่ยน เปลี่ยนทิศแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อ
เปลี่ยนเหยื่อด้วยนะครับก็ใช้เหยื่อเป็นเหยื่อปลากิมคล้ายๆปลากัดนั่นแหละแล้วก็กุ้งฝอยกินดีมากเลย
กุ้งฝอย
ได้ไป
ดี
ประมาณ4แต้มนะครับปลาหมอ3แล้วก็ปลาช่อน1ปลาช่อนก็ทำกับข้าวกินกันโอ้โห อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยสุดๆปลาช่อนปลาช่อนนามันก็อร่อยอยู่
เนื้อหวานมากนะครับ ใช่ ก็ สำหรับหมายนี้เดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ใต้คลิปทุกคลิปเลยที่เรามานะครับ เราจะมีตำแหน่งหมายให้เนาะ
ใช่ครับ
ยังไงมาก็ช่วยกันรักษาความสะอาด
เน้นๆหน่อยครับเพราะว่าหมายนี้มันขยะมันเห็นง่ายมาก
ใช่ ใช่
อ๋อ
คือแล้วมันสะอาดมากด้วย
ใช่หมายนี้สะอาด
รบกวน ช่วยๆกันหน่อยครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาตรงนี้มันจะเป็นบ้านคนเดี๋ยวเผื่อถ้าเรามาตกแล้วมันสกปรก เขาอาจจะไม่ให้ตกอะไรอีกเลยก็ได้อะไรเงี้ย
เดี๋ยวไว้ดูตามต่อว่าจะไปทำคอนเทนต์แบบเนี้ยกับหมายที่ไหนอีกนะครับ
อ่า
จะเป็นทุ่งนาหรือจะเป็นคลองแบบเนี้ยเล็กๆแบบนี้แล้วก็ปักแล้วก็อาจจะใช้เหยื่อลักษณะประมาณนี้แหละนะครับ ยังไงพี่ๆถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม
กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับ
ครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนคลิปใหม่นะครับ
ครับ
ครับผม
ให้กับพวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับผม
เป็นกำลังใจนะครับ
ก้าวสู่ 30,000 sub แล้วกัน ขอใกล้ๆก่อน
แต่ ให้30,000นะไปเรื่อยๆครับค่อยๆโตไปเรื่อยๆฮะ
ครับผมตอนนี้ 20,000 แล้วครับผมนะ เดี๋ยวยังไงสำหรับหมายนี้ก็ต้องลากันไปก่อนเนาะ
ครับผม
ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้
ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
บ
บ๊ายับายครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผม
บ บ๊ายบาย
ปลาช่อนย่างสดๆนี้อร่อยมากนะครับ
โหสุดยอด
อร่อยจริงครับอร่อยจริง ติดกุ้งมาด้วยก็ดีนะครับ
เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่าง บันทึกเอาไว้ในหัวใจ แมลงลำร้องเพลง